ทัวริสต์หลายเด้อค่ะ อันเมืองนี้ มันเป็นเมืองเก่าเนาะค่ะเนาะ คนก็เข้ามาเที่ยวมาเบิ่งเมืองเก่า อันการตกแต่งเมืองสมัยนั้น เบิ่งเอ้ยถ่ายถนนเด้อเบิ่งเด้อ ปูอันเนี่ยค่ะเนี่ย ปูหินเนาะค่ะเนาะ ก็เฮออีกบรรยากาศหนึ่งเลยจ้า มาค่ะ มาเที่ยวกับเอื้อย Tutaphafan Jumpa เที่ยวเมืองโตร์ เมืองสีขาวจ้า เมืองสีขาว
De Van Rossum zou hier gek worden.